ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิด 2FA นะครับ หรือปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนใน Facebook นะครับสำหรับใคร ที่อาจจะมีความจำเป็นจะต้องปิดนะครับ ตัว 2FA นะครับ วันนี้มีวิธีครับไม่ยากครับ แต่ ที่คุณต้องเตรียมเลยคือรหัสผ่าน Facebook ของคุณนะครับ เพราะว่า พอเราจะปิดตัว Facebook เขาจะถามหารหัสผ่านนะครับ เราต้องกรอกรหัสผ่าน ลงไปนะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไม่แนะนำให้ปิดนะครับ หรือว่าใครอาจจะยังไม่เคย เปิดตัว 2FA นะครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน แนะนำให้เปิดนะครับ แนะนำให้เปิดไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของบัญชี Facebook ของท่านนะครับ เพราะว่าถ้าโดนแฮ็กนะครับ อย่างน้อยไปติด 2FA นะครับ จะได้โดนแฮ็กช้าขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ สำหรับวิธีการปิดนะครับ กรณีคุณอาจจะมีความจำเป็นจะต้องปิดนะครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณเปิดตัว Facebook คุณขึ้นมานะครับ อันนี้ในมือถือนะครับ เพราะส่วนมากก็คงจะใช้มือถือเข้า Facebook กันนะครับ <coughs> พอถึงหน้านี้นะครับ พอถึงหน้าตัว Facebook เดี๋ยว รอสักครู่นะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ คุณจะสังเกตไหม นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยว ให้คุณมาแตะที่ตัวนี้ ตัวขีด3ขีดนี้นะครับ แตะเสร็จ พอแตะเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ตัวนี้ คุณแตะเลยนะครับ ที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มันจะขยายออกมานะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณมาแตะต่อที่คำว่าการตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่ ให้มาดูที่การรักษาความปลอดภัยตัวนี้นะครับ พอมาถึงตัวนี้นะครับเดี๋ยว ให้คุณมาดูที่ แมวไวไปเดี๋ยว นะครับ ให้คุณมาแตะที่ตัวนี้ ต่อนะครับ ให้คุณ ที่การรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้คุณมาแตะเข้ามาที่ตัวนี้การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ แตะไปเลยครับ พอแตะเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา คุณจะเห็นคำว่าการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับ ในที่นี้นะครับ การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น เราจะปิดใช่ไหมครับ ให้คุณมาแตะที่ตัวนี้ แตะที่ตัวนี้ใช้การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น กรณีคุณจะปิดนะครับ ให้คุณมาแตะที่ตัวนี้นะครับ แตะเลยครับ แตะเข้าไป พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเห็น เนี่ยครับเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้ว ก็อันนี้คือคุณเปิดการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณจะปิดนะครับ ให้คุณมาแตะที่ตัวนี้ แตะที่ตัวนี้เลยครับคำว่าปิด พอแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ การดำเนินการนี้จะปิดการยืนยันตัวตน แบบ2ชั้น คุณจะไม่ได้รับรหัสผ่านยืนยันอีกต่อไป หากเราสังเกต ว่ามีการเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์หรือเบราว์เซอร์ที่เราไม่รู้จัก อะไรเนี่ยครับ คุณก็แตะที่คำว่าปิด ตัวนี้นะครับ พอแตะเสร็จนะครับ คราวนี้ Facebook เขาจะถามหา รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตัว Facebook นะครับ ให้คุณกรอกลงไปนะครับ กรอกลงไปแล้วก็แตะที่ดำเนินการต่อ แต่ในคลิปนี้ ผมจะไม่แตะให้ดูกันนะครับ ผม ก็ต้องพูดตรงๆ ผมขี้เกียจไปเปิดใหม่นะครับ ให้คุณแตะที่ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนะครับ เขาบางทีเขาอาจจะส่ง อาจจะเป็นหมายเลขชุดนะครับ ผมก็จำไม่ได้แม่นนะ เพราะ ผมก็จำไม่ได้แม่นนะครับ ถ้าปิดแล้วเขาจะ ทำยังไงบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ให้คุณกรอกรหัสผ่านลงไปนะครับ ตามที่ผมวงไว้ แล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อ ถ้าเขามีการส่งชุด อาจจะเป็นข้อความนะครับ หมายเลขอะไรเข้าไปที่มือถือของคุณ หรือคุณจะใช้แอปไอที่ว่าสร้างรหัสผ่านนะครับ ในตัวมือถือของคุณ ให้คุณนำมากรอกนะครับ เอาง่ายๆ คือคุณทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำไปเรื่อยนะครับ ก็จะปิด การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับ ของตัว Facebook นะครับ ครับก็นี่ครับง่ายๆสำหรับวิธีการปิดการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับ ในตัว Facebook นะครับ แต่ก็ยัง ขอย้ำอีกรอบนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปปิดนะครับ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องปิดก็ทำตามวิธีนี้นะครับครับยังไง ถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ